oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อ่ะมาถึงยังอยู่กับเรื่องราวของวิวาห์ว้าวุ่นคุณผู้ชมค่ะกับเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไป
อืม
เรื่องที่ว่าเจ้าบ่าวเนี่ยนะเหมือนเหมือนว่าจะเบี้ยวงานแต่ง
อืม อา
สุดท้ายมาแม้ว่าจะมาช้ากว่ากำหนดงานเนี่ยสี่ชั่วโมง
โอ้โฮ ตายแล้ว
แขกกลับบ้านไปแล้วและเงินสินสอดตกลงกันไว้ที่เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
บาท เอามา หนึ่งหมื่น บาท
อ้าว อุ๊ย ไม่ตรง ไม่ตรงตามที่คุยนี่
ไม่ตรงแต่พี่คุยที่สำคัญเวลาเจ้าบ่าวมาต้องมีประตูเงินประตูทองเนาะ
เออ เออใช่
อา
ใส่ซอง
อา
อืม
อืม
ซองเปล่า
อ้าว แล้ว แล้วแบงค์ในซองอะครับ
ไม่มี
ไม่มีไง
เพราะเขาบอ
อ้าว
ไม่มีไง
กว่าเขาไม่มีเงิน
อ้าว
อ่าวันนี้เรามีความคืบหน้ามานะคะ
ครับ
หลังจากที่เกิดเหตุดังกล่าวที่นุ้ยเล่าไปแล้วเนี่ยนะคะฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.หนองหญ้าปล้องนะคะพร้อมบอกว่าจะจำไปจนวันตายอันนี้คือฝ่ายหญิงพูดนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าสาวนะแต่เป็นฝ่ายหญิงนะ
อืม
ฝ่ายฝ่ายเจ้าสาว
อ่า
อาฝั่ง
ว่างั้นเถอะ
ฝ่ายเจ้าสาวนะ
ครอบครัว อะไรเงี้ยอา
อา
ค่ะโดยคุณแม่เจ้าสาวเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยคบหากันมาหนึ่งเดือนและตัดสินใจจะใช้ชีวิตร่วมกันตกลงสินสอดจริงๆคุณแม่เนี่ยบอกไปว่า หนึ่งแสน บาทฝ่ายชายต่อรองมาบอกว่าเลขสวย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมทองอีกสองบาทแล้วก็จะเข้าพิธีกันตอนแรกสามสิบมีนาแต่ว่าติดสถานการณ์โควิดเลยเลื่อนไปเป็นหกพฤษภา
อืม
ซึ่งก่อนที่จะถึงวันงานเนี่ยทั้งคู่ก็ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันแล้วเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคม
อ๋อ จดทะเบียนแล้วด้วย
จดทะเบียนแล้วค่ะที่ผ่านมานะฮะตอนนั้นเนี่ยลูกสาวตัวเองเนี่ยดีใจมากที่ได้รู้ว่าจะแต่งงาน
อืม
นะคะที่บ้านเนี่ยจึงได้มีการตระเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นซุ้มดอกไม้เครื่องเสียงอาหารช่างภาพอื่นๆรวมทั้งสิ้นคือ หกหมื่นห้าพัน บาท
โอ้
ฝ่ายเจ้าสาวเป็นคนออกทั้งหมด
ฮะ หกหมื่นห้า เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
โอ้โฮ
นี่มีการแจกแจงมาแล้วนะแต่พอวันจริงเจ้าบ่าวกลับมาเพียงไม่กี่คน
อืม
มาร่วมงานพร้อมกับท้าทายท้าตีท้าต่อยญาติฝ่ายหญิง
อืม
ที่โมโหแล้วก็ไม่พอใจว่าเจ้าบ่าวมาทำแบบนี้ได้ไงเหมือนไม่ให้เกียรติอะ
อา
ใช่ไหมฮะจึงเกิดเหตุดังกล่าวซึ่งคุณแม่ถือว่าเป็นการที่ไม่ให้เกียรติกัน
ครับ
และรู้สึกเสียใจมากที่เจ้าบ่าวเนี่ยทำกับลูกสาวตัวเองแบบนี้อยากให้เจ้าบ่าวเนี่ยมาชดใช้สิ่งที่ตัวเองทำลงไปเพราะงานแต่งทั้งหมดทุกอย่างพังไปหมดแล้วถ้าหากทำแบบนี้ก็ไม่ต้องมารักลูกสาวของเธอเลยอ่ะไปฟังเสียงคุณแม่นิดนึงค่ะ
เออ
ก็รู้สึกเสียใจนะคะ เพราะเราลงทุนไปมากแล้วค่ะ ในงานนี้เราลงทุนมากเลยค่ะ เสียเงินไปเยอะเลยค่ะ ไม่รู้จะทำไง
อืม แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็เสียความรู้สึกนะคะไม่เคยเจอนะคะ เพราะลูกสาวก็เคยแต่งงานหลายคนก็ไม่เคยเจอนะ
อืม
แล้วตอนตอนนี้จะทำไงต่อครับ
ก็ไปแจ้งความแล้วก็ คุยกับทนายแล้วค่ะ
คราวนี้ฝั่งเจ้าบ่าวก็มาบอกเหมือนกันนะคะว่าตัวเองก็มีเหตุผลเหมือนกัน
อา
บอกว่าจริงๆแล้วฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยรักเจ้าสาวมาก
อา
ตั้งใจจะยกขันหมากไป แต่เผอิญว่าสินสอดไม่พอและกำลังยืมน้อง
อา
ซึ่งน้องเนี่ยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
อ้อ
ให้โอนมาเพิ่ม คือมีอยู่หนึ่งหมื่น
อืม
อ้อ
ให้น้องเนี่ยช่วยโอนมาให้เพิ่มได้ไหม
อา
มันจะได้ครบ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เออ
ขณะที่รอน้องเนี่ยโอนมาเนี่ยก็ถูกญาติฝั่งเจ้าสาวเนี่ยบอกว่าเข้างานมาก่อนเข้างานมาก่อน ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากเข้างานเพราะเขาไม่มีไม่ไม่มีเงิน
อืม
ใช่ไหมคะแล้วเนี่ยเงินที่จะจ่ายประตูเงินประตูทองก็ไม่มีนะ
อืมๆ
แล้วเมื่อเข้าสู่พิธีก็ถูกทวงถามเรื่องสินสอดทั้งหมดอีก แล้วคราวนี้ยังไงอ่ะโดนโห่ไล่ ฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่าโดนโห่ไล่แล้วก็เลยเกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
อืม อ๋อ
ส่วนตัวเขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจนะแล้วเขาก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น จะขอรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่าง ล่าสุด
อา
มีกระแสข่าวมาว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ย
ว่า
บินไปญี่ปุ่นละ
เฮ้ย ฮะ เจ้าแต่
แต่
แต่อะไร
แต่แม่เจ้าสาวบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่บินไปญี่ปุ่น
อ๋อ
แต่ไปอยู่ด้วยกัน
ฮะ
หมายถึงว่าเจ้าสาวอยู่กับเจ้าบ่าวแล้ว
ใช่
อ้าว ทั้ง ๆ ที่เขาเบี้ยวค่าสินสอด
นั่นน่ะสิ
ใส่ซองเปล่าด้วยเนี่ยนะอ้าวเจ้าสาวใจอ่อนเหรอครับ
นั่นน่ะสิ ใช่
อ้าว
ที่สำคัญคือหลอกคุณแม่ว่าจะไปอยู่หอแต่คุณแม่ไปตามสืบมาได้ไปเจอว่าไปอยู่บ้านฝ่ายชาย
โอ๊ย คุณแม่ไม่เสียใจแย่เหรอครับเนี่ย
เนี่ยสิเขาบอกว่าใช่ตอนนี้คุณแม่ก็บอกว่าที่บ้านนะรู้สึกโกรธมากเลย
เหมือนเจ็บซ้ำ ๆ อะ
แล้วก็โมโหมากเลย
อืม
ที่แบบมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อืม
หรือว่าเรื่องสินสอดนี่เจ้าสาวเขาก็ไม่ได้แบบ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทางเจ้าสาวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
ตัวเจ้าสาวอาจจะไม่ได้ติดตรงนั้นหรือเปล่า
หรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าอย่าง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 คนที่เราเคยรู้จักเนี่ยถ้าเป็นแบบบางทีฝ่ายเจ้าสาวบอกไม่เป็นไร
อือ ๆๆ
ใช่ใช่
สินสอดไม่มีปัญหายังไงก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีบางบ้านเป็นอย่างนั้นหรือบาง
อ่า
อืม
อ๋อ
บ้านก็ต้องบอกมีเท่านี้เท่านี้นะ
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนของการคุยกันยังไงเนาะ
มีการตกลงกันยังไงเนอะลึกๆแล้วใช่ไหมเออแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า
นะครับ
เออลูกไปอยู่ด้วยกันนะแต่ทิ้งหนี้สินนะงานแต่งอะ
อืมเข้าใจหัวอกคุณแม่เนาะ
ไว้ให้พ่อแม่ใช้หนี้นะ
ก็เห็นว่าพ่อต้องเอาลอตเตอรี่จากเลยมาขายที่ปทุมธานีด้วยนี่
อืม อ่ะ
ถูกไหมครับ?
นี่
งั้นเจ้าสาวเจ้าบ่าวช่วยคุณแม่ใช้หนี้หน่อย
นะ
นะ
อืม